หุงข้าวพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิทอดไข่มากินเด้อพี่น้อง หุงข้าวก่อน สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อบอกบ่าวเกิบเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิมาทอดไข่กินเด้อพี่น้อง มื้อนี้ทอดไข่ ซื้อมายี่สิบบาทเด้อพี่น้อง สี่หน่วย หน่วยละห้าบาท มื้อนี้ว่าสิทอดไข่มากิน กินแซ่บๆ นี่หุงข้าวเด้อพี่น้อง กำลังหุงข้าว รอหุงข้าวสุกหมดแล้วเพิ่งจะได้ทอด ข้าวยังบ่ทันสุก โอ้ หุงข้าวเรียบร้อย เพิ่งหุงเด้อพี่น้อง บ่ทันได้สุกง่ายดอก รออีกประมาณสิบห้านาทีพุ่นอ่าพี่น้องนี่ตีไข่วันนี้ เอาสี่หน่วยเลยพี่น้อง สี่หน่วย โอ้เอาทอดไข่เด้อพี่น้องวันนี้ มื้อนี้วันพระเด้อพี่น้องนี่ กลับมาแต่ขายของไปส่งให้ลูกน้องขาย เอาสี่หน่วยเบิดเลย กินสองคนนะพี่น้อง เออแป๊บนึงพี่น้องนี่ตีสี่ฟองเลยพี่น้อง โอ้ได้หลายอยู่เดี๋ยวพี่น้อง สองคน นี่พี่น้อง ต้องใส่กระเทียมด้วยพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักด้วยพี่น้อง อันนี้ถอดใส่กระเทียมให้มันหอม หอมกระเทียม มันจะได้หอมพี่น้อง ซอยกระเทียม อืมหั่นเปลือกไว้รสมันจะได้หอม ทอดไข่แป๊บนึง รอเขาอย่างเดียว เขาบ่สุกง่ายดอก เอามาหุงที่แม่เฒ่าโทรมาบอกว่า ดอกไม้ใกล้สิเบิดแล้วขายดีอ่าแน่นอนมื้อนี้วันพระก็เลยขายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ แม่เฒ่าเราโทรบอกเมื่อกี้นี่ โอ้ขายดีเป็นดอกไม้บ่ทันก็เลยให้บอกให้ไปส่ง ว่าจะบอกก็เลยบอกเพิ่นว่าเฮ็ดกับข้าวกินก่อนหิวข้าวก็เลยเดี๋ยวสิไปเฮ็ดใหม่อีกว่าสิไปส่งให้เพิ่นอีกมื้อนี้ โอเคมื้อนี้ทอดไข่ก่อน มาพี่น้องทอดไข่บัดนี้ สูตรผมเลยใส่กระเทียมอย่างเดียวพอไม่ต้องใส่ผงชูรส ไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่ชูรสอีก กินแบบนี้แหละมันจะอร่อยดีแล้วก็ใส่อยากกินอะไรก็เอาซอสน้ำปลา หยอดใส่ก็ได้ หมดแล้ว ใส่พริกแห้ง ใส่พริกแห้งไปนำพี่น้อง จะได้แซ่บ เรียบร้อยพี่น้องสุกแล้วพี่น้อง นี่ สุกแล้วพี่น้องไข่แป๊บเดียวเราที่ข้าวอย่างเดียวบัดนี้ โอ้เพื่อสิ ถ้าข้าวสุกมันโดนเติบอีก นี่พี่น้อง อืมสุกเรียบร้อยเลยพี่น้อง สีสันน่ากินมาก ไม่ต้องกรอบไม่ต้องแห้ง พอดีเอาแบบพอดีพอดีแซ่บพี่น้อง ถ้ากรอบเกินมันกินไปมันบ่แซ่บ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง มักกินแบบใดก็เอาแบบนั้นพี่น้อง แต่สำหรับผมมักแบบนี้แซ่บ นี่พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เอามาอุ่นผัดสตอ ซื้อเมื่อวานบ่ได้กินนี่ เออสิมาอุ่น อันนี้สามสิบบาทนี่พี่น้องโอ้ได้ นิดเดียวเองพี่น้องผัดสตอมันแพงเนี่ยพี่น้องเข้าใจอยู่ มันแพง แป๊บนึง หอมอย่างนี้พี่น้อง หอมไหล หอมอีหลีพี่น้อง หอมหลาย อ่ะพอแล้วสุกแล้วโอเค ใส่จานแบบนี้ อ่าพี่น้อง หอมหอม ถ้าเขาอย่างเดียวเขายังไม่ทันสุกจักเทื่อ อ่ะเสร็จลงไปเบิ่งเขาก่อน บัวเนาะ โอ้กำลังเดือด ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องยังไม่ทันดีดรอให้มันดีดก่อนพี่น้อง มาพี่น้องกับข้าวมีซ้ำนี่ได้อพี่น้องผัดสะตอ ทอดไข่เจียว มีซ้ำนี่พี่น้องกินสองคนบ่มีอย่างไรพี่น้อง มาพอกับว่าเกิดได้พี่น้องมานี่ บ่มีอย่างไรผัดสะตอมาด้วยกินข้าวพี่น้องกินข้าวนำกัน ว้าข้าวกำลังฮ้อนๆพี่น้อง ยิ่งเที่ยงยิ่งฮ้อนเด้อพี่น้องโอ้ ยิ่งโดนแดดยิ่งฮ้อนพี่น้อง โอ้ มาเด้อกินข้าวเด้อ เดี๋ยวว่าสิบ่เอิ้นเด้อ อืม ผัดสะตอพี่น้อง อืม แซ่บ ผัดสะตอนี่แซ่บไปดีพี่น้อง ทอดไข่ก่อน กินแบบ บ่ต้องใส่ซอสบ่ต้องใส่ มากินแบบนี้ อืม แซ่บ กินแบบนี้บ่ต้องใส่รสชาติอีหยังเลยไข่เนี่ย เดี๋ยวไปเอิ้นน้องก่อน สตอ แซ่บ มักอยู่ผักผัดสตอนี่ แต่สตอเนาะ คล้ายๆกินกับชะอมพี่น้องสตอเนี่ย แบบเดียวกันเป๊ะเลยชะอม อืม ขายอยู่เนาะ อืม
อุ้ย
อืม อืม น้อยอืม เอาข้าวไข่เหรอ ข้าวมาหลอน
ก็ออกมานั่งกินข้างนอกมันเจ็บขา
อืม
เดินยาก
หายคันปะล่ะ
มันก็คันบ้าง
เออมันก็หายแล้วมันจะหายแล้ว แพ้ยาไงมันก็เลยเป็นแบบนี้ เอากิน
มอไซค์ได้อย่าง
อย่างยังขี่ไม่ได้เลย รถไอ้ต้นเมื่อคืนเอาไปพัง
ทำไม
สตาร์ทไม่ติด
แล้วอยู่ไหนทีเนี้ย
อยู่นี่แหละ
ไปซ่อมของเขาอีก
อืม เอาซอสไหมเนี่ย ไม่เอา
น้ำเลยดิ
หืม
น้ำโคก
น้ำอะไร
โคก ปากมีแต่รสยา
หืม
ปากมันมีแต่รสชาติยามันกินอะไรไม่อร่อย
อืมอืมอืม แป๊บ แบบนึง
น้ำแข็งมีไหมอะ
หืม
น้ำแข็ง
มี แม่บอกขายดีของแม่จะหมดแล้ว ทำออกมาไม่ทัน
แล้วพี่ได้เท่าไหร่
หืม
แล้วพี่ทำไปเท่าไหร่
ของพี่ประมาณ พี่ขายได้สามสิบกว่า แล้วก็ ฝากออสขายยี่สิบเจ็ดพวง
ตะหมอกมาเหรอ
อืมทำไมไม่มา ไม่
ป้าหนิงอะ
มาจากป้าหนึ่ง ฝากให้แม่ประมาณ ยี่สิบเหรอ ยี่สิบพี่ได้ขายประมาณ ห้าหกพวง อิ่มแล้ว ร้อน
ถอดเสื้อแขนยาว
หืม
ถอดเสื้อแขนยาว
อิ่มแล้วพี่น้อง ฮ้อนเหงื่อแตกเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ